โอ้โหไม่เป็นไรฮะปล่อยเข้าไปนะฮะมึงมึงแม่งอุ้ย สัตว์หมา <laughs> ตังค์นี้ก็ไม่มีนะมีอยู่หกสิบสามบาทเนี่ยต้องตัวกูเนี่ยฮะมีอยู่แค่นี้เนี่ย โอ้ไงดีวะ ผมเซตไอ้ตรงนี้ไปแล้วกันโอ้ยสตาร์เอ้ยสตาร์ทได้เลยเหรอวะไม่เอาดีกว่างั้นมันป๊อตไปครับผมว่าผมลงนี่เลยมันป๊อตไปครับอย่างนั้นความจริงผมก็รู้แหละว่ามันทำได้นะครับแอปไม่รู้งั้นแหละแต่ว่านะเราแบบว่าไปแบบ manual ดีกว่า warp ลงบ้านแล้วขี่ไปหาที่แข่งเออมันมันได้ feeling ของเกมรถแข่งมากกว่าไม่งั้นมันจะทำโหมดอิสระมาทำไมครับใช่ไหมเออบางทีเราก็ควรจะแบบว่านะทำแบบ manual บ้างบางทีมันอำนวยความสะดวกมาเยอะเกินแล้วเอ้ยอันนี้ตำรวจสองคนนะครับนักแข่งอีกสองเออเนี่ย แบบนี้แหละมันต้องอย่างนี้มึงจะได้แบบเปลี่ยนเป้าหมายบ้างไอ้เหี้ยอย่ามาเอาแต่กูคนเดียวไอ้ห่าแม่งกูรู้สึกไม่ดีนะ เอ๋จ๊ะเอ๋ว่ะเจอคนว่ะเฮ้ยแน่หวัดดีเพื่อนหวัดดีแน่แน่มี drift กลับด้วยมึงเดี๋ยวคิดว่าเท่สัตว์รถแรงว่ะรถมึงเท่เกินกูไม่ยุ่งกับมึงแล้ว กูงอนไม่ต้องคุยกันเลยมึงอ่ะ คันนี้นะครับดูจากลักษณะแล้วน่าจะอัพเป็นอัตราการเร่งนะครับกับ มีอยู่สามอย่างที่ผมคิดว่าน่าจะจำเป็นนะเอาจริงๆก็มีแค่สองอ่ะคืออัตราการเร่งกับความทนทานของรถนะครับเรื่อง top speed หรือความเร็วสูงสุดเนี้ยคงยังจะไม่ต้องอัพดีกว่า เพราะว่ามันมันก็ไม่ค่อยจำเป็นหรอกเราต้องอัพอัตราการเร่งให้เต็มๆก่อนให้เยอะๆก่อน top speed เราจะได้เพิ่มขึ้นนะครับโอ้ยโอ้ยจะไอ้ยาไอ้ยาโอ้ยโอ้ยเฮียแม่งลืมเลย นะไม่ต้องมาท้าแข่งตอนนี้สัตว์จะมาแข่งตรงนี้เออใครจะทำไมอ่ะ อันนี้อันเดิมเปล่าวะ อันเดิมเปล่าวะเนี่ย เดี๋ยวเริ่มฮะเริ่มแข่งฮะ มา อ้าวเฮียคราวนี้แม่งมีคนมาเว้ยไอ้เขาแล้วไม่มีคนมาไอ้เชี่ยกูงงว่ะอันนี้มันที่เดิมเลยเนี่ยใช่เหรอวะไม่รู้นะแต่ตอนนี้กูไปแล้วครับอืมเอมีเพื่อนหน่อยตอนนี้ โอ้นี่แม่งละมึงละมึงฝาแฝดเลยนะฮะมึงฝาแฝดมากันสามคัน <laughs> ไอ้เชี่ย โอ้โหรถเหมือนกันนะคนละสีโอ้เหลืองเขียวดำนะครับทำไมมึงไม่เหลืองเหลืองเขียวแดงไปเลยวะมันจะได้เป็นบูดาเปสต์โอ้ แหมเรียกได้ว่าแบบว่าคลั่งครับวงดนตรีนะเอาเอาเฮ้ยยังไงมึงยังไงเดี๋ยวกูไปแล้วเฮ้ยทำไมรถมันสู้เขาไม่ได้เลยวะ รถเราช้ามากเลยครับเนี่ยนะ แต่ก็อัปเกรดไปเรื่อยนะฮะอุตส่าห์ซื้อมาแล้วครับเสียได้ตังค์นะครับ โอ้เออขอบคุณที่ชนอู้โอ้ยกูไม่ขอบคุณไรสัตว์มึงชนกูแล้วแบบให้มันจะได้พุ่งไปเร็วๆหน่อย เนี่ยเดี๋ยวตอนนี้รู้สึกว่าจะที่โหลแล้วครับต้องต้อง speed ตัวเองหน่อยแล้วครับ อ่าลิกลิกไม่เอานะลิกอย่างนี้ไม่เอานะอย่างนี้ลิกไม่เอานะไอ้ <laughs> มีโหมด easy นะเว้ย โอ้โห เข้าปั๊มหน่อยครับช้าแต่ชัวร์ไปก่อนนะฮะ ตอนนี้แข่ง สามจุดเก้า ไมล์ครับก็ไกลอยู่แหละ แล้วก็ยังพอจะรอพลิกผันอะไรได้นะครับอย่าเพิ่งไปรีบอะไรมากเฮ้ยเฮ้ยเรา drift อะไรอย่างงี้วะ แหม ไปนะฮะก็ตีตูดอยู่ฮะที่สามที่สี่ครับ เวลา drift เนี่ยในตาก็จะแถบในตาก็จะเพิ่มมาครับเออชนแม่งเลยเนี่ยมันไส้สัตว์ เออมีปัญหาปะล่ะเออว่าไงมึงไงที่หนึ่งมึงมานี่มึงมานี่มึงมาคุยกันดีๆโอ้มันไม่คุยกับเราดีๆเลยวะ แน่โอ้ยโอ้โหสัตว์ล่วงน้ำ โอ้โห ไอ้เหี้ยแม่งล่วงน้ำเลยโอ้โหโค้งนี้แม่งน่ากลัวครับ โคตรน่ากลัวเลย ไอ้เหี้ยแม่งลงน้ำเลยว่ะ โอ้โหกูที่ท้ายกันเนี่ยไอ้เหี้ยแล้วกูจะตามมันทันไหมเนี่ยคราวเนี้ยฮะ ไอ้เหี้ยแล้วมันทางตรงอย่างเดียวเลยอ่ะด้วยมีทางโค้งอยู่ครับ เวลาเราจะกินนะครับเราจะกินกันทางโค้งนี่แหละคือใครเข้าโค้งสวยกว่าเนี่ยเห็นไหม นะคือความเร็วแน่แน่แน่มีวางของครับมาไม่ดีนะอย่างเงี้ยทำตัวไม่ดีเลยนะเราเนี่ยฮะ เดี๋ยวเลย สองจุดสอง มาฮะผมวิ่งรอเอาในตัสอย่างเดียวขี่รอเอาในตัสครับ แล้วรอเอาไปอัดเอาไปพุ่งครับโอเคในตัสรอเต็มก็ค่อยใช้อ่ะ โอ้ นะเข้าโค้งกันไปปล่อยเขาชนกันไปฮะเออเราไม่สนใจแล้วฮะตอนนี้โอเคได้แล้วเวลาอัดของเราแล้วไปฮะแบบนี้ไปยาวๆฮะอุ้ยอุ้ยอุ้ยเขาเล่นของอีกแล้วโอ้ยพวกเล่นของนะฮะ ปล่อยเข้าไปโอ้ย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  อ่ามาฮะต้องรักษาที่หนึ่งไว้ให้ได้ครับ พอเราได้ที่หนึ่งปั๊บเราก็ต้องเข้าบ้านนะฮะจังหวะนี้นะไม่ต้องกลัวเลยแล้ว เออทำไมมันอัดตามเราแล้วงั้นเราเฮ้ยมันน่ากลัวนั่นน่ะ เฮ้ยรู้สึกตำรวจมันไม่ค่อยอะไรกับเราแล้วว่ะโอ้ได้เป็นนักแข่งนี่แม่งโคตรตื่นเต้นเลยฮะเออถ้ารถแรงนี่ตื่นเต้นนะแต่ถ้ารถกากๆเนี่ยเออนะไม่ค่อยตื่นเต้นนะครับรำคาญนะถ้ามันมาแล้วอ่ะมาอีกแล้วอ่ะใครออนี่เลเซอร์ครับอันนี้เป็นครับอุ้ยเชี่ย โอ้ยไอ้เหี้ยก็ศูนย์จุดหกไมล์อ้าวเจอตำรวจแล้วเฮ้ยไอ้เหี้ยมึงอย่าเลี้ยวอย่างนั้นดิเหี้ยกูตกใจเลยไอ้แก ไอ้ Battlefield แกโอ้โหกูมันจะไม่ทันพูดขาดคำมามึงมาแล้วอ่ะ โอ้แต่ว่าใกล้จะแข่งชนะแล้วครับแล้วตอนนี้รู้สึกว่าจะขาดขาดสายตาไปแล้วนะครับ แถบ escape มาแล้วฮะโอ้มีแผงแผงวงจร <laughs> แผงวงจรตาข่ายนะครับอยู่กลางถนนเลยนะซึ่งตอนนี้ผมวิ่งกลับบ้านเลยฮะ ที่เลเวลสองครับหาบ้านนะหาบ้านหาบ้าน โอเคไป ไปไป ผมว่านะเกมนี้มันควรจะปรับปรุงในเรื่องนั้นว่ะเขาเรียกอะไรนะแบบตำรวจไม่ควรจะเห็นนักแข่งใน map อ่ะเออแล้วนักแข่งแบบไม่ต้องเห็นก็ได้ตำรวจเนี่ยกูก็ไม่ได้อยากรู้ว่ามึงอยู่ไหนเข้าใจป่ะแบบมันควรจะมาเจอกันแบบว่าจ้าเอ๋หรือบังเอิญอะไรอย่างงี้ดีกว่านะครับคือแบบว่าคือมันหากันง่ายเกินไปแง่คือแบบ มึงออกเกมเข้าใหม่แล้วรอรอแบบเขาเรียกอะไรอะรอเห็นนักแข่งมาแถวนี้แล้วก็ warp ลงป้อม warp อะไรอย่างเงี้ยคือแบบมันมัน นักแข่งเสียเปรียบมากมากแกไอ้เหี้ย Battlefield มาไอ้สัตว์ เออไม่น่าทักเลยเหี้ยไปแล้วรีบไปฮะรีบไปฮะ มัน warp มาอยู่ข้างหน้าเราไม่ได้หรอกครับมันมันได้แค่ขี่ตามแล้วแหละจังหวะนี้นะครับเราต้องขี่ไปเร็วกว่ามัน <laughs> เราเห็นมันอยู่ข้างหลังเราแล้วนะครับซึ่งตอนนี้นี่ต้องหนีอย่างเดียวฮะ เนี่ยบ้านน่าจะอยู่ทางขวานี่แหละทางซ้ายครับอ้าวเจออีกแล้วไอ้เหี้ยแล้วกูเข้าบ้านหลังเดิมอีกแล้วเหรอเอ้ยใช่หลังเดิมที่ที่เดิมป่าวะไม่รู้ฮะแต่ตอนนี้เข้าบ้านนะด่วนนะไปฮะโอ้โหหมื่นสี่ก็จัดว่าคุ้มอยู่ฮะตอนนี้มันอยู่ใน area อยู่นะครับผมซึ่งเวลา user เจอ user ด้วยกันเนี่ยครับมันจะมีไอ้แถบอยู่ตรงกลางเลยนะว่าจะแบบละแวกไม่เกินไม่เกินเท่านี้เท่านี้เท่านี้เนี่ยยังมีอ่า user ที่เป็นคนจริงๆด้วยนะอะไรประมาณนี้ไม่ว่าจะเป็นตำรวจหรือ racer มันก็บอกหมดนะ เนี่ยได้ตังมาหมื่นสี่นะครับจัดไปฮะ อ่าเกิดความโลภนิดนึงครับผมเราจะมาอัพเป็นไอ้นี้เลยดีไหม อัพเป็น shockwave ดีไหม เออ shockwave เนี่ยครับเจ็ดพันห้านะฮะโอ้โห อัพเป็นเทอร์โบอยากได้เทอร์โบอยากลองใช้ดูฮะแต่ว่าตอนนี้ใช้เป็น shockwave ก่อนดีกว่าหรือเปล่าวะ jammer นี่คืออะไรวะ Allow your car อันนี้นี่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 อันนี้กระดึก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  Find that protect อ๋ออันนี้คือการป้องกันเหรอครับ อู้ เนี่ยฮะคือมันจะ temporary field that protect them from เอ้าไอ้เหี้ย protect them ไม่ protect เออช่างหัวแม่งอะกูว่า shockwave ดีไหมเนี่ยไอ้เหี้ยตอนนี้ อี เอ็ม พี นี่กูว่ามันยังไม่ค่อยเหมาะสมเท่าไหร่นะครับ หรือว่ากูจะขี่หนีสดเลยหรือยังไงตอนนี้เอาไปอัพแบบพวกรถดีกว่าหรือเปล่าหรือยังไง เอาฮะเราอัพอันนี้ก่อนเลยแล้วกันนะใช้ไปเลย shockwave เนี่ยเออแม่งโอ้อย่าไปคิดเยอะฮะตอนนี้เดี๋ยวอัพ ability รถ อัพอะไรได้มั้งวะ เจ็ดพันห้าร้อย เนี่ย อันนี้อะไรวะมันคืออะไรวะ เออช่างหัวแม่งฮะอันนี้ control เหรอครับ control อย่าเพิ่งไปอัพดีกว่ารถคันนี้ผมมองว่าการ control ยังดีอยู่ฮะซึ่งเราจะลงบ้านแล้วลงนะลงไปแข่งไหนดีคราวนี้ก็ไปแข่งอะไรก็ได้เรื่อยเปื่อยครับอ่า โอเคฮะลงตรงนี้เลยแล้วกันนะครับอืมตอนนี้ก็แข่งก็ไปเรื่อยๆให้เก็บตังค์ครับ part นี้นะครับผมไม่มีอะไรมากนะครับผมเพราะภารกิจเราก็ง่ายๆอยู่แล้วนะครับนะ อืม ซึ่งตอนนี้เราก็มี shockwave นะผมเราสามารถนำมาทำภารกิจของเราต่อได้ก็คือใช้อ่า Pursuit Tech เนี่ยนะฮะกับนักแข่งใช่ปะน่าจะนักแข่งครับอืมรอดู โอเคฮะโอ้ โดนจับครั้งเดียวฮะหนีรอดมาได้อีภูมิใจสัตว์หนี user ได้ โอ้โอ เคมาแล้วครับตำรวจกี่คนสองคนโอเค ไม่เป็นไรนะครับอ่าเราเราเราไอ้นั่นอยู่ไหนเอ่ยเดี๋ยว set easy drive ก่อนได้ป่ะ เออ set easy drive easy drive แน่เรียกว่าสำเนียงมาเต็ม ไป รถนี่รอไปอัพอ่าอัตราการเร่งอย่างเดียวครับอ้าวไอ้เหี้ยกูมาผิดทางเนี่ยมันมันมันจะนี้ได้ไหมไม่ได้ครับเราก็ต้อง กลับไปนะครับ <laughs> ต้องกลับไป เออทำอะไรไม่ได้นะต้องกลับไปอย่างเดียวนะครับ โอเคไป นะก็ภารกิจไอ้รูปไอ้รูป sniper นี่ก็คือเราจะถูกตำรวจเล็งนะครับว่างั้นแหละนะผมก็ต้องแข่งเหมือนปกติครับเหมือนรูปธงแหละแต่ว่าจะมีตำรวจเข้ามาด้วยนะครับเข้ามาเสือกนะครับแบบว่าเข้ามาเสือกแน่นอนอ่ะประมาณนั้นนะครับผมก็ไม่ยากครับอืมจริงๆไม่ค่อยยากเท่าไหร่ อ่าก็มาครับ จัดไปแล้วมันอยู่ตรงป้อมตำรวจนี่พอดีเลยนะครับอยู่ตรงป้ายนี่ครับ มา ลุยโลดนะจ๊ะโอ้ที่หนึ่งครับหกพันนะฮะโอ้โห จัดว่าเด็ดนะครับซึ่งไปแล้วครับส่วนในตัสโอ้แล้วกูไม่ได้รอแถบในตัสเลยนะฮะ เดี๋ยวแข่งกันสี่คนตาม step อีกแล้วมาอีกแล้วเหลืองเขียวมาละแดงมาไหมไม่มาฮะ <laughs> แดงดำมาคราวนี้ โอเคอุ้ยอุ้ยแล้วมึงมาชนอะไรกูวะ เดี๋ยวขอเบอร์ซิเทคนะฮะ shockwave นิดนึงฮะโอ้แล้วในตัสกูไม่มีเลยเพื่อนแล้วกูจะไปขี่ชนพวกมึงทำไมวะอ่าตำรวจไปแล้วเอาเอาตำรวจไปนะฮะมีซิกซงซิกแซกอ่ามีตั้งป้อมตั้งด่านนี่ฮะก็ shockwave หน่อยเออเจ็บมึงเอาเจ็บไอสัตว์เดี๋ยวกูจะเจ็บแล้วเนี้ย เดี๋ยวเราต้อง drift หน่อยฮะโอ้ drift ไม่ได้ฮะโอ้จังหวะนี้โดนเต็มๆฮะ โอ้โหเอ้ยแล้วกูชนอะไรวะ เอ้ยงงอ่ะเอ้ยไม่เข้าใจเลย ผมนี่ยังไงแต่ว่าตอนนี้ คอปเตอร์มาแล้วคอปเตอร์นี่มึงมาไวเหนือแสงนะฮะเชี่ยวไวจัด คอปเตอร์นี่ผมว่าการ move อะไรของคอปเตอร์นี่ยังทำมาได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับมันดูแข็งแข็งไปนะครับโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย มีมีแบบค้างนิดนึงนะโอ้นี่ไม่ได้เห็นนานแล้วนะอุ้ยปั๊มมาครับโอ้ปั๊มมาปัญญาเกิดครับปั๊มเตลิดจะเกิดปัญหาครับไปนะเออเอาเอาไอสัตว์รถจะพังก็อยากจะมาชนกูเอาเอามาเบียดกูอีกนะเออมารยาทมารยาทในการใช้ท้องท้องถนนเนี่ย shockwave หน่อยนิดนึงรถจะพังเนี่ยขอหน่อยเออบินมึงบินได้มึงอะ <laughs> มึงก็บินเลยทีเดียวนะครับ เนี่ยไปฮะอ่าก็ล็อกหลบมานิดนึงฮะตำรวจเจอตำรวจฮะ จ้าเอ๋แน่ก็ drift แน่แน่ไอ้อยากเท่อยากเท่ เนี่ย drift มาจังหวะนี้แน่อ๋อเห็นไหมผมบอกแล้วคัน control รถคันนี้มันค่อนข้างดีครับนะ มันจะไม่ค่อยดีมากเท่าไหร่มันก็จะต้องใช้ step นะตำรวจก็มาอีกแล้วนะครับแต่ไม่ต้องสนนะตำรวจนะไม่มีคนเป็นพอนะครับเจอ bot นี่ผมไม่อะไรเลยถ้าเจอคนเนี่ยผมอะไรมากเลยนะฮะแหม รถมันแรงนะแล้วมันโกง โกงมากมานักแข่งมามาใกล้ๆกูนี่เดี๋ยวกู shockwave shockwave อะ ulti เบเฮมอสอะเออนั่นแหละใช้เหมือนกันเลยนะมาแต่นี่มันไม่ได้นับตามจำนวนคลิปนะมันไม่มีคลิปนะมันน่าจะนับตามจำนวนรถเนาะรถอยู่เยอะนี่จะได้เต็กอืมมาใกล้กูมาใกล้กูไอ้ผู้เหี้ยรถกูก็จะพังแล้วโอ้โหมีปั๊มมาในปั๊มนี่รู้ใจดีจังเลยวะ โอ้มาในจังหวะที่อยากจะให้มามากเลยฮะตอนนี้อัดแข่งดิเออตำรวจว่าไงอ่ะเออไอ้เหี้ยไม่ได้แดกหรอกจบป้าจบป้าจ้าปบจบป้าที่หนึ่งเบาๆเออไม่กลัวด้วยแถมแถมแบบว่าตอนนี้จะต้องมีภาระ หน่วงมาด้วยนะนั่นก็คือตำรวจนะครับตำรวจเพื่อนรักนะสวัสดีไม่ได้เจอกันนานเนาะอุ้ยเหี้ย นี่ shockwave ทีนึงเจ็บมึงเจ็บเจ็บตำรวจเจ็บฮะเออเดี๋ยวแป๊บนึงครับรอ racer คนนี้มานะครับ รอ racer คนนี้มานิดนึงฮะเออรอ racer มามาใกล้ๆนะครับเดี๋ยวเรายูเทิร์นโอ๊ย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 มีค้างมีค้าง แหมมีค้างแบบว่าจังหวะที่แบบว่านะ สุดยอดนะแต่ตอนนี้ racer มานะ heat level สี่ นี่เออนั่นแหละครับจบนะภารกิจเราสำเร็จแล้วนะตอนนี้เราก็จะต้องกลับบ้านอย่างเดียวนะครับ heat level สามนะฮะโอ้ขอบใจมึงมากเลยเพื่อนที่มึงแบบมาทำให้ภารกิจกูสำเร็จเสร็จสิ้นไปด้วยดีเนี่ยเออมึงมาแข่งกับกูได้มา สี่จุดสี่ ไมล์มามึงกับกูเนี่ยอืมแค่เรากับนายเท่านั้น เนี่ยมามาอุ้ยอุ้ยเชี่ยโอ้โห มาดีผมมาดีฮะเอาแต่ว่ามันก็โดนเหมือนกันนะครับรู้สึกว่าใช่ป่าวะเออมามันก็โดนเหมือนกันโอ้ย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 แถบขึ้นฮะโอ้ไม่ดีนะ นะซึ่งตอนนี้รถกูจะพังแล้วครับซึ่งรู้สึกว่าปั๊มจะมาแล้วอืม shockwave หน่อยแล้วกันนะ เออไปนะฮะแต่ว่ารถตอนนี้ผมโดนชนไม่ได้นะฮะโดนชนนี่อาจจะพังเลยนะเนี่ยแต่ว่า โอ้ยกูไม่อยากโดนจับตอนเนี้ยโอ้โหเพื่อนเอ้ยเห็นใจกูหน่อยเฮ้ยเหี้ยกูเก็บตังค์มาตั้งนานเนี่ย เออปงปั๊มอะไรเนี่ยมีให้กูได้ไหมอ่ะเฮ้ยไอ้เหี้ย ไม่ไม่เป็นปั๊มก็ขอแบบมาเป็นบ้านเลยได้ไหมเฮ้ยแต่ว่าปั๊มน่าจะมีอยู่ฮะใช่ป่ะเฮ้ยปั๊มเนี่ยฮะอุ้ยโอ้โหปั๊มปั๊มช่วยชีวิตฮะ เออจัดว่าเด็ดฮะแบบนี้โอ้โหมันต้องอย่างนี้สิครับโอ้โหเกมทำมาได้ดีมากนี่ขอชมเกมหน่อยสัตว์ shockwave ไปหนึ่งทีเจ็บเจ็บดิมึงตำรวจตำรวจอะไรเนี่ยฮะ เฮ้ย map มา map มาเอานักแข่งไปไหนแล้ววะไอ้เหี้ยหลุดโลกไปแล้วเหรอเพื่อนหรือยังไงไม่เข้าใจไม่เข้าใจอ่ะไม่เข้าใจ I don't understand อ่ะ you know เอ้ยเหี้ยมาแล้วมาแล้วไป ไหนก็ทางโค้งนะโค้งเยอะๆนี่มันดีว่ะเออมันแบบมันหลบหลีกตำรวจดีนะ ตั้งแต่ได้ บี เอ็ม ดับเบิลยู นี่ชีวิตเปลี่ยนไปเยอะนะครับอืมซึ่งบ้านก็เว้นอยู่ข้างหน้าตั้งนานแล้วเนี่ยอันนี้ขออยู่บ้านข้างหน้าจริงๆนะขอร้องล่ะเอาอีกแล้วมันเริ่มผัดไปอีกแล้ว เพื่อนเอ้ยให้กูแบบว่าได้กลับบ้านกลับช่องอะไรงี้มันก็คิดถึงลูกคิดถึงเมียแย่แล้วนะฮะอ้าวถึงนะฮะบ้านนะ เฮ้ยแต่ว่าผมว่ายังดีกว่าฮะผมว่าเรา finish แบบว่าแข่งให้เสร็จไปเลยดีกว่าแล้วก็ escape เนี่ย escape กำลังจะ escape พอดีเลยครับเพื่อนเออแบบว่าให้มัน escape ไปเลยแล้วเราจะได้แบบถึงเส้นชัยแล้วก็ U turn กลับมาเอ้ย U turn กลับมานี่มันจะเจอตำรวจป่าวะ เดี๋ยวตอนนี้ก็ escape เรียบร้อยแล้วครับผม อ่าแล้วก็ขี่ไปเรื่อยๆครับเข้าเส้นชัยจะได้ตังค์ด้วยนะครับผมชนะ heat level สี่นี่ไม่รู้จะมันจะเกี่ยวเปล่าวะว่าเฮ้ยไม่รู้ว่าจะได้ตังค์เพิ่มหรือเปล่าฮะแต่ตอนนี้ก็ขี่ไปเรื่อยๆก่อนนะครับผมอ่ามีปั๊มอยู่ข้างหน้าฮะแม่ จัดว่าดีเลยทีเดียวนะครับผม โอเคฮะเดี๋ยวเราก็ต้องใช้ จี พี เอส นะครับผมในการเซตที่กลับบ้านของเรานะครับขี้เกียจขี่ขี้เกียจขี่วนไปเรื่อยนะครับเดี๋ยวมันจะผิดทางอะไรอย่างนี้นะครับผม เดี๋ยวฮะเจอแล้วผมบ้านนะครับเอ้ยไม่ใช่บ้านเส้นชัยนะครับ นี่ครับอ่าเดี๋ยวเราก็มานี่ฮะ set set ทางกลับบ้านหน่อยแล้วกันนะครับ อ้าวเฮ้ยแล้วตำรวจมาเฮ้ยไอ้เหี้ยตำรวจมาตำรวจมาแต่ว่าตอนนี้ที่รู้ๆคือทางตรงครับทางทางตรงแต่ตอนนี้เห็นตำรวจมาแล้วฮะโอ้รีบรีบอพยพโดยด่วน อ่าแต่ว่าเป็นทางตรงครับอืมซึ่งก็ไม่น่าจะยากอะไรนะครับผม มันก็ไม่น่าจะขี่ตามเราทันหรอกเพราะว่ามันก็ไม่เห็นเราแล้วนะครับตอนนี้นะครับผมเพราะมันเป็นบอทด้วยนะฮะ ตอนนี้ไม่รู้สึกไม่รู้แล้วว่าไอ้ Battlefield มันหายไปไหนนะฮะแต่ที่แล้วนะฮะไปไกลๆตีนกูเลยนะฮะเออรังเกียจนะฮะ อย่ามายุ่งกับผม เดี๋ยวฮะเข้าปั๊มหน่อยแล้วกัน ด้วยเวลาเราเข้าปั๊มเนี่ยพวกกระสุนอะไรของอาวุธต่างๆนี่ก็จะ refill มานะครับซึ่งตอนนี้เจอตำรวจนะฮะ อ่าขอขี่แบบดีๆหน่อยเออเนี่ยเออเข้าบ้านพอดีเนี่ยเออหลังตำรวจพอดีเลยฮะโอ้โหจัดว่าเด็ดนะแบบนี้ โอ้พานี้นี่สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนะครับอ่าโอเคมาแล้วฮะ รอโหลดนิดนึงนะครับภารกิจก็เสร็จด้วยนะครับได้ตังค์ด้วยแล้วโอ้โหอย่างดีอ่ะโอ้ จัดว่ายิ้มแป้นเลยทีเดียวนะครับแบบนี้ โอเคครับก็รอโหลดไปสักนิดนึงฮะอ่าภารกิจเสร็จสิ้นครับมา น่ารักเลยได้ตังค์เท่าไหร่ฮะอ๋อสักสามหมื่นป่ะเมื่อกี้รู้สึกว่าจะดูไว้นะครับโอ้สี่หมื่นป่ะโอ้สี่หมื่นเก้าครับโอ้โหอัพอะไรได้เยอะฮะแม่ เดี๋ยวมันต้องมีรถคันใหม่แล้วล่ะเพื่อน ไปเดี๋ยวดูรถกันฮะอันนี้ก็ฟอร์ด <coughs> โอ้ย Ford Mustang นะครับปีสองพันสิบสี่นะครับผม จัดว่าเท่แต่ว่ากูซื้อรถใหม่แล้วเพื่อนไม่เอานะไม่เอาแล้วกูไม่เอาแล้ว อ่าแต่คันนี้ก็เท่นะ แต่มันไม่ทันแล้วเพื่อนจบกูใช้ บี เอ็ม นี่แหละ โอเคฮะภารกิจต่อไปนะผมให้แข่งให้ได้ Silver นะครับ Any Event เลยแบบอันไหนก็ได้นะฮะแล้วก็ Side Slam นะครับให้ชนด้านข้าง อ่าแล้วก็ให้ชนะ หนึ่งหนึ่ง นะครับผมโอเค ซึ่งเดี๋ยวดูขอดูราคาหน่อยดิโอ้โห สี่หมื่นสองพัน นะครับไปไกลๆตีนะ สี่หมื่นสองพัน นะครับ ซึ่งความแรงนี่รู้สึกว่าความถึกจะเยอะกว่าครับแต่ว่าอัตราการเร่งนี่จะเป็นรอง บี เอ็ม ดับเบิลยู อยู่นะครับผมซึ่งโอเคเราจะมาซื้อ Pursuit Tech กันนะครับยังดีกว่าผมว่ามาอัปเกรดรถกันดีกว่าครับอ่าโอเคครับความถึกเนี่ยมึงมาอันดับแรกอืมความถึกนี่มึงมาอันดับแรกเลยกูเอออัพอีกกูอัพอีกเออกูอัพสองระดับเลยจังหวะนี้กูไม่สนใจแล้วนะครับอัปเกรดนี่เลยฮะอัตราการเร่งฮะอีกหมื่นหนึ่งอัพอะไรดี Top Speed นะครับโอเคครับอัปเกรดถือว่าเป็นเอกฉันท์นะฮะก็สำหรับ part นี้นะผมขอจบไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะเอาไว้เจอกันใน part ของตำรวจใน part หน้านะผมก็ฝากกดติดตามกันด้วยแล้วกันนะสวัสดีครับ
Them a go feel it. Straight from a down when my blaze with chalice, them a go feel it.